สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้ขอแจ้งข่าวดี สำหรับใครหลายคนที่รักในเกม Lineage 2 แล้วก็อยากจะเล่นเกม Lineage 2 อีกครั้งหนึ่งในภูมิภาคของเราครับ เพราะว่าผมทราบข่าวมาว่าเร็วๆนี้เกมนี้จะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งเป็นลิขสิทธิ์แท้ ที่ภูมิภาคของเรา ซึ่ง ก็น่าจะเป็นเซิร์ฟ SEA ครับ เป็นเซิร์ฟ SEA ส่วนจะมีภาษาไทยนั้นหรือเปล่าไม่ทราบ จะเป็น patch อะไรนั้นก็ยังไม่ทราบเช่นกันครับ แต่ที่แน่ๆมันมาแน่ ระยะเวลาที่ผมคาดการไว้น่าจะเป็นประมาณ ไม่น่าจะเกิน 3 เดือนนับจากนี้ ส่วนรูปแบบการให้บริการก็น่าจะเป็น item shop cash shop อะไรพวกนั้นนะครับ เพราะว่าผมคิดว่า พวก Airtime ก็คงจะตกยุคไปแล้วล่ะสำหรับยุคนี้นะ แล้วผมเองก็ไม่รู้ว่า ยุคสมัย ที่เปลี่ยนไปของพวกเราเนี่ย กับเกม เก่าๆเมื่อตอนนู้นอ่ะพอมาเปิดในตอนนี้ มันจะยังน่าสนใจหรือเปล่า กับ กลุ่มผู้เล่นใหม่ๆนะครับเพราะว่ากลุ่มผู้เล่นของพวกของอย่างพวกเราเนี่ยเราก็สนใจอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเกมนี้มันเป็นยังไงเราก็รู้ๆกันอยู่ แต่สำหรับเด็กๆรุ่นใหม่ถ้าจะมาสัมผัส ไม่รู้เขาจะชอบไหมนะ แต่ก็หวังว่าจะมี คนสนใจแล้วก็ไปเล่นกันเยอะๆเพราะผมคิดว่า ก็น่าจะเป็นร่างเล่นอยู่นะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่า มันจะไหวไหมผมจะเล่นได้เหมือนสมัยเมื่อก่อนไหม ที่ สามารถฟาร์มทั้งวันทั้งคืนแล้วก็มีทีมช่วยเล่น หมายถึงว่าช่วยกันเล่นในอาชีพต่างๆนะครับเพราะว่าเกม Lineage เป็นเกมที่ต้องการสังคมที่ใหญ่มาก มันไม่สามารถ solo play แล้วใช้ดำรงชีวิตอยู่ได้ มันต้องมี แท้ง มี healer มี buff ถ้าจะให้ครบจริงๆก็ต้องมีตัว spoil ของไปด้วยตัวหาของแล้วก็ต้องเก็บไว้ว่าให้ตัวสร้างของด้วย เนี่ยหลักๆมันก็มี5อาชีพเนี่ยเกาะกันไปอะ และไอตัว buff นี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะ Prophet ไม่พอ heal อีก หน่อยก็ต้องมี Blade Dancer อีก แต่อย่างไรก็ตาม นะข่าวนี้ผมก็ถือเป็นข่าวดีสำหรับผมและผมคิดว่าน่าจะมีหลายคนที่มองว่าเอ้ยข่าวดีว่ะ นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ข้อมูลผมมีแค่นี้ครับ ถ้าเกิดว่าผมหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวยังไงจะ มีอัปเดตเพิ่มเติมแน่นอนในช่องของผมนะงั้นก็ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ